ไปไกลๆตีไปไกลๆดูนะครับ นั่นไงโอ้โห จะติดต่อเอาดิ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหกัดตรงนี้เลยโอ้โหอยู่ ขึ้นมาเลย อะไรวะเนี่ยขึ้นมาเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้เดี๋ยว อะไรวะ โอ้โห ไซส์ดีด้วยเช็คอินทีโหอย่างใหญ่เลยครับนี่กัด หรรษาสไปซ์ 7.5 เซนนะครับเข้า rig แบบ Super Texas Rig นะครับ ตะกี้ ผมกอมาเรื่อยๆนะครับ ตีแล้วก็กอมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับมันมากัดอยู่ตรงปลายเท้าเลยนะครับแล้วก็ผมไม่ทำอะไรเลยครับพอมันกัดปุ๊บมันลากแล้วผมก็วัดเลยนะฮะให้อยู่เลยครับเนี่ยโห โคตรตึง